ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ชาว RiFF Studio ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นบุพเพสันนิวาส สอง Trinity Hunter และผลงานส่งท้ายปีอย่าง Game Trailer Clash Team Rumble แน่นอนว่าโปรเจกต์หนุมานนักรบมนตรายังคงเดินหน้าต่อไป การที่พวกเราชาว RiFF Studio จะร่วมสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาได้ต้องอยู่ที่ความพร้อมของร่างกายด้วย โดยทางบริษัทได้จัดกิจกรรมตรวจสุขภาพให้แก่พนักงานกันแบบเข้มข้น เรียกได้ว่าเอ็กซเรย์กันจนถึงใจไปเลย แต่สถานการณ์โควิดในช่วงนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วง ทาง RiFF Studio จึงได้จัดปาร์ตี้ออนไลน์เพื่อร่วมฉลองปีใหม่กัน งานนี้มีพนักงานดีเด่น และเกมวงล้อเพื่อสุ่มหาพนักงานผู้โชคดี ได้รับเงินรางวัลกันไปเลย เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานและสร้างความสามัคคีกันมากๆเลยครับ สุดท้ายนี้ RiFF Studio ขอให้ทุกๆคนมีความสุขกับปีใหม่นี้ สุขภาพแข็งแรง และคอยติดตามผลงานใหม่ๆจากพวกเรา สวัสดีปีใหม่ครับ